สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo99 นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์นะครับสำหรับสาย long BTC นะครับสาย short ด้วยนะครับ แล้วก็อยู่กับผมวันเสาร์นะครับ วันที่ 18 นะครับ เวลาประมาณ6โมงครึ่งนะครับ แล้วก็ราคานะครับ BTC ตอนนี้ล่าสุดอยู่ 24,530 นะครับ ทิศทางเสาร์อาทิตย์มันก็เงียบๆอย่างนี้นะครับ ยังไม่หวือหวานะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะมาน่าจะวันอาทิตย์นะครับ เท่าที่ดูเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยนะ week มันจะต้องเปลี่ยนแท่งใหม่นะ ผมคาดว่ามันน่าจะยกแท่งสูงกว่าฐาน 24,000 ให้ได้แน่นอนนะ เพราะว่าฐาน 24,755 ขึ้นไปเนี่ย มันจะเป็นจุดหลุดโซนนะครับนะ ถ้าเราจำ 17,250 ได้นะ ใครที่ติดตามคลิปผมย้อนหลังมานะครับ จุดนั้นถ้าหลุดนี่คือไปกันทีหลายพันจุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคา 24,755 สำคัญมากนะครับสำหรับแนวรับ Fibo ผมเนาะ Fibo ผมนะครับมันก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดหน่อยนะครับ พอจะดูยากก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะพูดถึงทิศทางเลยละกันนะครับ นั่นก็คือตอนนี้นะครับพฤติกรรมของ BTC กำลังจะลงมา test ที่ 25% นะครับตรงนี้นะครับ 24,300 นะครับ ซึ่งมองว่าตรงนี้มีความสำคัญตรงที่ว่าถ้ามันไม่หลุดมันจะกลับขึ้น test เส้นเบรกตรงนี้นะครับ เส้นเทนตรงนี้นะครับ แล้วหลุด 724755 ขึ้นไปนะครับทำไมมันถึงไม่หลุดนะ มันเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะนะครับ volume มันไม่ค่อยมี ถ้า volume มันมีมาแล้วมันหลุดลงมาเนี่ย ผมคาดว่าน่าจะไม่มาจุดเดิมที่ 23,400 น่าจะไม่มานะครับ น่าจะได้เป็นไล่แถวประมาณ 23,900 ถึง 23,788 นะครับ น่าจะได้เป็นไล่ตรงนี้ก่อน ซึ่งแนวรับนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู volume ให้ว่าทำไมมั่นใจว่าลงมาแถวนี้นะครับนะถ้าเกิดมันหลุดลงมานะ ถ้าไม่หลุดเนี่ยเราก็ต้องแบ่งไม้ไว้เลยนะครับนะฟิวเจอร์เตรียมยิงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีของเนี่ยอย่าไปสนใจว่าเฮ้ยมันจะลงไปนู่นเฮ้ยมันจะขึ้นไปนี่สับสนมาตกลงพูดไปทางไหน คือจุดที่เราเล่นนะครับ เราต้องยิงตั้งแต่ไม้ที่สำคัญ เราไม่แน่ใจเราไปรออยู่ที่เป้าข้างล่างเราอาจจะตกรถได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีวิธีการยิงฟิวเจอร์ ไม่ใช่ยิงเสร็จแล้วรอให้มันร่วงลงไปก่อน แล้วเกิดมันรับไม่อยู่หลุดมาติดดอย หรือไม่งั้นก็ล้างพอร์ตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ฟิวเจอร์ที่ดูในสาย Fibo ผมนะก็จะเน้น SL นะครับนะก็ประมาณ100ถึง150 จุดก็พอนะครับ แล้วก็อยู่ที่วิธีการลงทุนการคำนวณต้นทุนของเราด้วยนะครับสำหรับฟิวเจอร์นะครับสำหรับฟิวเจอร์ ทีนี้นะครับเป้าที่สำคัญเป้าไม้แรกนะครับ ก็จะน่าจะลงมา test 24,300 นะครับ ถ้าหลุดก็ประมาณ 2 เป้าล่างเลย 23981 ถึง 23788 แค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นผมยังไม่มองนะครับ ผมรอดูวันจันทร์มากกว่านะครับ คือมันสำคัญตรงที่นะครับ ตอนนี้มันหลุด 24755 ไปแล้ว 2 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ แล้วมันถอยลงมานะครับทำทีว่ามีเป็นการย่อราคา เพราะว่ามันเคลียร์จุดที่มันขึ้นไปสูงพอสมควรนะครับเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะทำทรงเพื่อขึ้นต่อนะครับ ส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะครับ เป็นมุมมองส่วนตัวเนาะนะครับทีนี้ ดู Fibo ใหญ่นะครับ แนวทางในระยะยาวนะครับ นี่ ดู Fibo ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ถ้าหลุด 24755 เป้าหมายแรกนะครับ เป้าหมายแรกนะครับ เป้าหมายแรกผมมองไว้ที่นะครับ น่าจะประมาณ 29,395 นะครับ แล้วก็ย่อลงมา test ที่ประมาณ 26,200 นะครับ แล้วก็กลับขึ้นต่อที่ 30,000 อีกรอบนึง หลังจากนั้นไหวไม่ไหวค่อยว่ากันนะครับนะ ส่วนแนวทางระยะยาวเลยใครที่แบบถือยาวเลยนะครับ ผมก็มองไว้ถึง 37,000 แล้วย่อออกมาที่ 30,000 แล้วกลับขึ้นไป 40,000 กว่า อันนั้นเป็นเป้าหมายระยะยาวเนาะอันนะกาวไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะครับสำหรับแผนของผมนะครับนะ เนี่ยเราดูประวัติย้อนหลังมาได้นะครับนะ หลังจากหลุด 75% ลงมานะครับนี่ลงมายัง Fibo เล็กเลยนะครับ มา test 87.5 เนาะซึ่งอันพวกนี้นะครับส่วนใหญ่มันจะต้องเป็น สายที่ ได้ดูกับผมมานะครับนะเพราะว่าอันเนี้ยผมทำ Fibo อยู่นะครับ ก็มันจะแตกต่างจากชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ ดูคนเดียวรู้เรื่องคนเดียวนะเพราะฉะนั้นดูใครฟังไม่รู้เรื่องนะครับ พยายาม ฟังจุดที่ผมมองว่ามันจะไปดีกว่าเนาะมันเป็นมุมมองที่ผมคาดการไว้นะครับ นะทีนี้ BTC ประมาณนี้นะครับ RSI ผมไม่ดูเนาะนะครับไปดูที่ volume ดีกว่านะครับน่าสนใจนะครับ volume week นะครับ volume week เนี่ยนะครับเป้าหมายตอนนี้ก็คือขึ้นไปเคลียร์จุดเนี้ยนะครับแต่มันก็หนาแน่นเหลือเกินนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในแถวเนี้ยนะครับมีประมาณเกือบแสนทั้งนั้นเลย ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะลดลงมาหน่อยนึงละนะครับ แล้ว volume ตรงนี้นะครับนะยังสู้กันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันยังรออยู่นะครับมันยังรอให้หลุดขึ้นไปอยู่ แต่นะครับที่สำคัญก็คือโซนแนวรับนะครับ โซนแนวรับใครที่ติดตาม ในเพจนะครับ หรือ ทวิตเตอร์ หรืออะไรนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าผมพยายามอัปเดต volume ให้ดูนะครับ แนวรับนะครับ แถวนี้ช่วงที่โดนทุบลงมา 23,700 400 อะไรประมาณนั้นนะครับ แถวนี้แนวรับหายไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย volume สีเขียวอ่อนตรงนี้นะครับ มันเป็นแนวรับที่ยังไม่แน่นอน ส่วนสีส้มก็ยังเป็นแนวขายที่ยังไม่แน่นอน แต่แนวรับที่แน่นอนจะเป็นสีเขียวเข้มกับสีแดงเข้ม สีแดงเข้มจะเป็นแนวขายที่แน่นอนนะครับชัดเจนนะครับที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วมันยังอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นวิธีการดู volume นะครับ ตรงเนี้ยราคาพวกนี้มันจะขยับอยู่ตลอดนะครับ ตามเกมของมันเนาะเนี่ยเห็นไหมมันจะขยับตลอดนะครับ ทีนี้ไปดู 12 เดือนบ้างนะครับ volume ปีเนาะอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับโดยรวมนะครับถือว่า200,000 100,000 100,000 100,000 100,000นะครับ ก็ประมาณเกือบโอ้ยเกือบล้านได้เหมือนกันนะครับ แต่แนวรับนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแถวนี้นะครับถ้าจะลงมาง่ายๆนะครับลงมา 20,000 อะไรประมาณนั้นน่าจะยากนะครับ น่าจะยากมากนะครับ เพราะว่าแนวรับเนี่ยหนาแน่นเหลือเกินนะครับ มันจะต่างกันละนะครับ มันจะต่างกันละ นะครับหลังจากนี้เนาะก็กลับกันเนาะครั้งก่อนนะครับ ประมาณต้นปีเราโดน short กันลงมานะครับ ก็ไปเล่นอยู่ข้างล่างนี่เลยนะตอนนี้กลับกันขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับ volume สั้นๆนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ยังสะสมแรงซื้อขึ้นต่อนะครับ ก็สำหรับ BTC น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิด มีอะไรอัปเดตนะครับ ต้องไป ดูอีกทีนะ น่าจะมาประมาณวันอาทิตย์ตอนกลางคืนนะครับ ผมอาจจะดูกราฟอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะตอนนี้เราได้แค่คาดเดานะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดหมายนะครับ ว่าขึ้นไป 24,000 แล้วก็ลงมาที่ 23,000 เท่าไหร่นะ23,000 กว่าเนาะที่เราคุยกันในเพจในเฟซในทวิตเตอร์สารพัดที่นะครับ ผมอยู่ไม่เป็นที่อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ มันกลับขึ้น test อีกครั้งเรียบร้อยนะครับพอมันกลับขึ้น test อีกครั้งเรียบร้อยเนี่ยนะครับถามว่าไปต่อไหวไหมส่วนตัวมองว่าไหวนะครับ ก็ลองดูนะครับ มันเป็นแผนการที่แชร์มุมมองนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับลองเอาไประมัดระวังดูแล้วกันนะครับสำหรับผมก็มีประมาณนี้นะครับ เจอกับผมใหม่ในอาทิตย์